ไม่หิวข้าวแต่ว่าหิว
อย่างอื่น
I'm sorry I'm hooking
เดี๋ยวที่สุดท้าย
หน้าตาลูกครึ่งไทยโลหินยาอย่าบอกแค่ว่า สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาถ่าย MV เพลงเป็นเบื้องหลังนะครับ MV เพลงของน้องน้ำนะครับ ชื่อเพลงว่าคนรับใช้นะครับ เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์นักแสดงเลย Let's go
ขออยากใส่แมสนะช่วงนี้โควิด-19ระบาดเยอะ ตอนนี้ผมก็ติด ติดอะไรฮะ ติดโควิดติดนี้
ตอนนี้เราก็อยู่กับสสสนะ สาวเสียเส้น
สาวแสนสวยค่ะสาวแสนสวย
โอเค อันนี้คือ น้องส้ม
ส้มค่ะ
น้องส้มน้องส้มอันนี้น้องเฟสนะครับ อันนี้น้องนุ่นสามสาวบูเบอรี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อาสยาม
อาสยอง
ถูกต้อง ไม่ใช่
แนะนำตัวหน่อยครับ มาจากไหนบ้าง
สวัสดีค่ะ เฟซพนิดาค่ะ มาจากเต็มตามิวสิกค่ะ แล้วก็สสส
ฝากช่องทางติดตามหน่อยครับ
ช่องทางติดตามนะคะ Facebook เฟซพนิดา Instagram เฟซ_PND นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube เฟซพนิดา Official ค่ะ
มันมีดนตรีป่าวะคือ
แทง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 เยี่ยว แมน
มีเอง
มีเองมีเอง
ดนตรีในใจเลยทุกคน
ดนตรีในใจดนตรีในดอก
พอละเอาแค่น้องเฟซ
ส้ม
ซื้ออย่าง
เอาก็ซื้อส่งไปเลย
เขาบอกให้รายงานตัว
จำซื้อไอจีตัวเองไม่ได้
ไม่ต้องเอาก็ได้ครับ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องเอาไอจีก็ได้
ติดตามคนเดียวก็เหมือนติดตาม3คนนะคะ เพราะอยู่ด้วยกันตลอด
ซิงกันซิงกัน
นอนกันนอนน้ำกัน แต่เป็นใครคือไม่ได้เป็นน้ำกันวะ
ไป
ไม่ต้องพูด
สวยแล้ว
ใครเป็นไข่เนาะ
ผู้ใดเป็นใครอะมาถอดนะ
แล้วมันไข่
เอาตีเอากับไข่เงื่อนตัวนี้
ใครที่ชวน
คนที่ใช่
เฮ้ย
โคตรแปลกอ่ะ
อันคือจังอันนั้นเหรอ ม้าไปก่อนนะคะสีแพ้ไปก่อนนะคะสี อุ้ยผู้ใดเล่นน้ำอ้าวแป๊กเฉย ช่อง
ซ่องทอดเซเนล
ติดตามพวกเราได้ทางช่อง เอาแต่ว่าตอนนั้นมันเหรียญบ่ได้ มันเหรียญบ่ได้อรรถรสแบบไหนมันเหรียญ บ่ได้แบบ แต่คือมันตามกันบ่ทัน
พัน
เรียนกล้องอยู่กับใครครับพี่
อยู่น้ำไอซ์นี่แหละ
พี่เบ้า
โอ้ย คลิปเมื่อกี้มันไม่หา คลิปนี้ต้องเอาให้หา
อยากหาไม่ต้องมาดูครับ อยากหาไปดูน้ำหม่ำเลย นี่เขาซ้อมอยู่นะครับอันนี้ก็จะหยุด
ใช่ ซ้อม ซ้อม
ก็เหยียบตีนปุ๊บพี่เขาวิ่งมา
ให้ปุญญาขึ้นฟุตบาทที่ผมเนี่ย
เหยียบจริงได้เลยนะ
เหยียบจริงได้
And action
ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับนางเอกนะครับ น้องน้ำ รับบทเป็นนางเอก
รับบทเป็นนางเอกนะคะ ก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามเพลงนี้ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าคนรับใช้นะคะทุกคน แล้วก็ฝากช่องทาง Facebook ด้วยนะคะ Facebook น้ำนาราพัฒน์นะคะ IG _น้ำ.ns นะคะทุกคน
ครับผม พระเอกนะครับ
ครับ
พระเอกเรียนที่ไหนครับ
ราชภัฏอุดรครับ
ครับผมมีผลงานอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ติดตามได้ที่ IG @formost_forever ครับ
ครับ
ก็ลงงานเรื่อยๆครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เก็บไปเพื่อสิเขาก็ต้องเก็บกล่อง
จะ
เข้า
วันนี้แฮปปี้ แฮปปี้ปริญญานะครับ เล่นดีมากเล่นดีมากครับ
เอกต้าเล่นดีมากนะ
ดีมากครับ
แต่ว่าศิลปินแบบโอ้ ไม่ผ่านตั้งแต่เทคแรกอะผมบอกเลย โอ้
ตาทำไมไม่มืนครับ
เต็มถังเต็มถัง
ใช่กระเทือนอีกแล้ว
มีบ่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 
ไม่มือ
มีเอา
มีบ่ วันนี้แบบเบื้องการแต่งตัว ถ้าแม่นเป็นแบบอยู่ในวิไลอีหลีก็แบบ
ฮัลโหลพี่เดียว อ๋ออหย่างนี้มันบ่มีเน็ตอ่ะ
กล้องนี่ชิวๆเนาะแบบ
อยากเห็นอยากเห็น
แบบดีให้แบบ โอ้
แบบเบื้องหลังแบบเห็นปืนด้วย
หันไปหาตีนกับหันอ่ะแบบ
ทำไมล่ะผมตัดอ่ะ
จะทำอะไรก็ได้
ผมเป็นคนตัดอ่ะ
โอ้โหนั่นยากมากเลยแบบ
ฮัลโหล โอ้
กูบอกตอนไหนอ่ะ
บอกเลย ครับพี่เดียวว่าไงโย
คือแบบว่า
มันรับไม่ได้ มันรับไม่ได้
อันนี้ก็เบื้องหลังเกินเบื้องหลังเกินห้องน้ำ
ก็ ผู้ชายแอบอยู่
แอบได้ แฮป
พร้อมไหม speed ยัง
กุ๊ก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 
น้องน้ำนั่งดีๆหน่อยหนู เออ
กุ๊ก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 
Mark and action
แอนแอคเลยมึงอ่ะ
สวยสวยสวยจะต้องไปลดต้นขาลงอีก
นั่นต้นขาหรือต้นพยุง
อะไรนะพี่เดียว
ต้นขาหรือต้นพยุง
ต้นขาต้นพยุงมีราคาใช่ไหม
จองนี่เลยวะ
น้องน้ำเอาหนังสือลงเก็บแคบเลยดีป่ะ เอา action ตอนแคบดีป่ะ
นี่จังหวะมันจะเรื่อง
ยกกล้องมานะ คนโชคร้ายมาแล้ว
สวัสดีครับผมบอสเป๊ปซี่นะครับผม
ชายอารมณ์ดี
ระวัง
ที่มีแต่เรื่องนี้
ดูดีไปด้วยดูแต่คอนเทนต์ ปล่อยลงแม่งกัน
เออแต่คอนเทนต์
เนื้อย่างดาดปากกูแม่งเสือกลบคลิปกูพร้อม
มันบ่มากว่ะ
บ่มา บ่มาข่อยก็บ่ลบอ้ายเรียนในข่อยแน่เพิ่นว่า สุนตีนปากกูโพง
เออสิลงมาอยู่
บ่ต้องลงหรอกกู
เจ้าเล่นให้ดังบ่
ครับ
หน้าเขาเจ้า
ไปรับตอน
ลูกครึ่งฝรั่งเลย
ตอนที่
อันนี้อ่ะ ครึ่งคนครึ่งสัตว์เรา
อัตราลูกครึ่งไทยโลหินยา
รับบ่ ได้แล้ว
ที่สองเลยละ
ขึ้นยังลูกอยู่บนนี้
ไม่ได้คิด แต่ในใจน่ะแตกแล้ว
แต่เจ้าอย่าเพ้อแล้วกัน
ไม่ได้คิดแต่อย่ากวางดาบเพื่อเพื่ออย่ารับอย่าตาคน
อย่า อย่าเฮ็ดท่าสวยใส่ข่อย
อย่าเป็นเมื่อคืนก็มีกระเทยมาขอหอมกันเนาะเอ้ยเล่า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 หน่อยฮะ
อะไรไม่เอาไม่เอา
อย่าไปขายพี่แก แค่โดนครั้งเดียวเอง
เป็นไม่ กูอะไรนี่ที่เขาเราจะคิดว่า
พี่ตองก็จะไปอยู่คนเดียวเดียวนะครับระวังแฮปปี้ไว้ช่วงนี้กำลังขึ้น ไปฉีดวัคซีนไปฉีดพิษ จะได้เข็มจะฉีดไอซีโนแวคแม่งจะได้ ไวอาก้า ไวอาก้าฟาร์ม บ้า แคบ
ทำให้เกินเวลาครับแต่เราจะล่วงไปนิดหน่อย
ไอ้ นี่จานบ่
ล่วงมันหล่นเลย
ถ้วยจานนี่บ่
อะไรเนี่ย
จานก็สอน
มีอยู่แต่อยู่ข้างนอกไหม
เจ็บทุกช็อตจริงๆคนนี้
ยืมได้เยอะว่ากินนี่ใส่
โรงอาหารห้อง
คุณ
1 2 3 4 5 5 5
พูดนะ
ฮะ
โรงอาหารใช่พูดนะ
นี่ผู้ใดเนี่ย เอ็กต้ากับแม่นบอก
ไปถ่ายโรงอาหารใช่ไหม
เอ็กซ์ตาผู้เดียวเลยฮะ
ไปถ่ายโรงอาหารใช่ไหม
ครับ
โอเค
นี่เอ็กต้าผู้เดียว
เขา
ก้มก้ม
เล่นกันไหม
รู้ใจวัน โอเค
มีซอสได้
ไปขับรถดีกว่า
จะขวางทำไมอ่ะ ก็จมดิ
อ้าว
มีแต่คนฝึกตั้งแต่น้ำเที่ยวเลย
ผู้กำกับครับ สัมภาษณ์ผู้กำกับหน่อยครับ ซีนต่อไปนี่เป็นซีนอะไรครับที่โรงอาหาร
เป็นซีนที่นางเอกกับพระเอกกินข้าวแล้วพระเอกซื้อน้ำให้ผู้หญิงคนอื่น
โอเคเข้าใจ ไป
เข้าใจอยู่คนเดียว
Let's go
ไอ้ของเพื่อนต้องเอา
ไม่หิวเลยแต่ว่าแล้วเราโรงอาหารไม่ก็รู้ว่ากินของ
หิวข้าวไหมครับ
ยังไม่หิว
ยังไม่หิว
ไม่หิวข้าวแต่ว่าหิวอย่างอื่น
หิวเบียร์ อย่าเด้ออย่าเด้อเอาอีหลีเลยดิ นี่
นี่เด็
นะครับดูแลตัวเองนะครับกล่องนี้
ดูแลตัวเองนะฮะ
อันนั้นกะเพรามีข้าวผัดจ้ะ
บริการตัวเองน่าจะ มากกว่า โอ้มันเป็นข้าวผัด
IQ สูง พีทิศ มันพีก่อนได้ไหม
อ๋อ โอ้ลืม
คัด ไอ้ชัด
ดูความฉลาดของเขา มันต้องอัด
กับนั่งกินข้าว
ไปเลย500,000
500,000วิว
ห้า อย่างนี้500,000นี่มีดิสไลค์ดิ TikTok
500,000คนเป็นดาวแล้วก็ว่าแต่เนี่ย กูบอกแล้วให้มันกินปลา
ที่ได้สลาย
มันจะมีกลางไร
ปลาไหล ปลาไหลก็มีเด้
นี่จะกระดู
มีอย่างหนึ่งที่ว่า
เขาสองคนกินเลย
คนเรียนไหลคือกันแต่ว่า
ส้วม กิน
กูบ่
จงไว้เดี๋ยว
ผู้เดียวแท้
เอาก็ดีเด้กำลังกันนะ กินเขากันได้กันอยู่
ว่าสิร่วน
อุ้ยเกินผู้เดียวแท้
เออแต่ผู้เดียวแท้
เป็นยังต้องแบบ
นั่งอยู่นำกันสองคนเออแต่ผู้เดียวแท้
ขึ้นชื่อแบบผู้เดียวมาตลอดเลย
ดวงใจเนาะ
โอ้ กินสลาย
แบบ number one ในใจนะก็เลยแบบเอ่ยชื่อ เดอะเบสในใจ
เก็บเหรียญเนาะ
แฮมแฮมแฮม
มันเป็น
ไปเอา
คอยบ่ได้ว่าเป็นสีดอกตรงสีดอก
ไอ้เขาหิวเขาเลย
เอาไหมไอ้กินไม่อิ่มเลยล่ะอ้วนกินไม่เบิดเลยล่ะ ถ้าอิ่มละ
ถึกแซว
กินบ่ได้ดูอยู่
ดอกก็คือดอก
อิ่มแล้ว
เปียกคือหลาย
อิ่มแล้ว
ทำให้กวนกันดิบ่กวนดอกก็เติม
แม่กูเสีย
มันมีอยู่ผู้หนึง
มีอยู่ผู้นึง
มันเจ้าชู้
แมน เพิ่งหัวครับว่าอาทิตย์เมื่อกี้
มีไหมเร็ว
ไม่ได้ว่าตรงนี้ มันเป็นมันคือได้อกหักเด้ ไป คือครับ บ่มี
มาไหนเร็วสุด ไม่สุดพอ
ที่จะตาย
กุนเชียงกุนเชียง
ชอบให้กุนเชียงอ่ะเอาไปทอด
ใช่
เพราะอันบานทั้งเทิงเนี่ยอันดำไหมอันดำที่มันเห็ดอีก
ไม่รู้ว่าไอ้วายเป็นท่าเดียวท่ามา
ไปตอนไหนนี่ช่วงไหน
ตอนนี้แล้วแบบเคยเห็นหมาตกน้ำมั้ย
ต้องแค่บาย แค่มีอะไรช่วงแรกๆข้ามา
เดี๋ยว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 
โอ๊ตโอ๊ต
แบตเมิดเรา
เร็ว
แบตเมิดตัดคืนก็มาได้
เรา
ตัวนี้ทานเบิด เงียบเราตัวนี้นะ
ตอนแรกเหรอ ทานออน
ส่งข้อความ
พระเอกนั่งหาอยู่แล้วก็นางเอก เสียป่ะเสียเดียม
I see many games. So many good things. I'm funny gonna king today. I'm funny gonna king.
อาจำผมได้ป่ะครับมัวแต่พามเป็นมือ
Funny gonna king.
จำได้ก็ดีแล้วมึงระวังตัวไว้เช่นนั้น
บักนี้ละบักนี้ละ
จำผมไว้ด้วยครับ
บักนี้ละ
จะใส่ออโต้จูนไหมมาแล้วบอก
จำไอ้ในน้
กูมาส่งทาน
คลิปนี้ได้หลายฮาแล้วนี่คลิปนี้
เงามูนอก
จำไอ้ในน้ำกูมาส่งแกได้มาสู่เคียงข้างเคียงแค่แก้มเป็นเงินระเดินอยู่บนบวกควายเป็นลูกสาวไผคือผู้ให้แท้ละหน้าตาลูกครึ่งไทยโลหินยาอย่าบอกแค่ว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพมาตามโต๊ะตามตรงต่อให้กูเนี่ย
อย่า ใช่กูเนี่ย
กำลังจะดีแล้วเชียว
ไอ้ผิวสีขาวเด้อเหม็นสีดำมีงานประจำส่งมาในซอย
นึกว่า หลังบอกว่าสปีดมาในซอย
โคตรช่วยนะจะกด
ตำรวจ
ห่วงยงห่วงยางบอกเคยได้ใส่ใส่ห่วงเดียวนั่นคือห่วงมือ
ทักคำคมหน่อยครับ
ที่โกน
บอลเอาดีๆนะคำคมความคมเดี๋ยวเซียวๆอ่ะ
เซียวๆนี่คือ
เดี๋ยวมันคือได้ยังมาบอกแม่งเฮ็ดแย่เลย
มาสนใจกันแล้ว
เบื่อแล้วข้าวแกงอยากกินข้าวแรงกับเธอ
ความเสี่ยว
ถ้ามาแล้วหายนะไม่ต้องไปหาหมอนะฝากไว้ให้พุทธเอาแก้ให้ไหม
พูดอะไรฮะ
คิดฝากไว้ให้อิสลามตาม
ป้าป่ะ
สามเหลี่ยมเลยเนาะ
โฟกัสบ่โฟกัสบ่ได้
อย่าพูดที่มาบอลมาเลยอดิดาสเบิ่งใน YouTube บอก
อดีดา
ไปเลยเหรอ
แต่ก่อนนี่คนใหญ่อันนี้
สุเมธมึงฟังเรื่องไนกี้วะไอ้ไอ้มักไนกี้
มาดู
ไนกี้เนี่ยมีไม่ไง
อุ้ยสุดยอดเลย แน่นอนว่ะ
มีไม่ไงอันนึงอ่ะ เรามักกินของมี่ ในของมี่ติดคอ
ไม่ไงสีบ่นี่
เออบ่แม่นแล้วมาบอกมีอันนั้นนะ
อันนี้เรามาของมี่
ไอ้ ไม่แย่เนี่ย เรากินของมี่ มันนี่ในของมี่ติดคอเราผัวเราถามพ่อใหญ่น่ะถามว่าเจ้าเป็นหยังมัน นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ เอาตัวนี้ล่ะ จากไหนผมมีมันเลยออกเป็นไหน
ไอ้ส่วนที่จบไป
ได้ไหม
ดูก่อนว่ามันสั่น นี่ล้างดอลลี่เขาไหม
บางทีเขางอกวะ มันปวดออกมาเหรอ
เขาควยอ่ะ
ของเจ้ากำลังกินว่าตุ่มออกมาเหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ยอันนี้ว่ามันเขางอก
ไม่น่าจะเหรียญมันก็เหรียญไปเลย
เขาก็หัก
เดี๋ยวซีนสะพาน
I'm sorry I'm okay
เดี๋ยวที่สุดท้ายแล้ว
I'm good
สะพานก็จบแล้ว
จีซอน
ก้อนเมฆยังปะ
ก้อนเมฆไหลเลย
เอาเลยไหมล่ะไปที่เขาไม่ได้เอินก้อนเมฆเลย
เอิ้นก้อนเลย
เพื่อน
ขี้ฟ้า
เขามาส่งแหงไม่ขี่รถเมื่อเอานะ
เอ้ยได้ไม่ได้เฮ็ดเองเนี่ยเฮ็ดบ่เป็น
นี่หลอกกูเฮ็ดกูเฮ็ดเป็นอยู่
เขาเฮ็ดบ่เป็น
แล้วไปเฮ็ด อ่านหลอกกูเฮ็ดอีกแล้ว เอามาใส่เขาเนี่ย เอ็มทูคี
การพับดีเฟก
ว่าแล้วฝึกงานบ่จบไม่ทำอะไร
เฮ้ยเริ่มเป็นแล้วเว้ย
ว้าว
บ่อันนี้มันทำง่ายอยู่ แต่อันใหม่มันทำยาก
เอาได้เบ่ล่ะ
770 200ไปเลย กล้อง
คุ้มทามกูอยู่
เอ็กต้านี่ยังไงเนี่ยยังเอาอยู่ไหม
บิจืดลงน้ำดีไหม
กูบ่ภาพเนี่ย
อันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆไม่ใช่น้องๆสาวๆสสสนะครับสสสสาวเสียเส้น
ไม่ใช่ค่ะ โสดแสนสวยค่ะ
ฝากช่องทางติดตาม
โสดสบาย
แต่ละคนนี่คือแบบ ว่าตรงกันเฮียง
อันเอียงขนาด
อันนั้นคือ
ส้มสวยสุด
จบ
ขอบคุณขอบคุณ
อ๋อค่ะก็ขอขอบคุณไปยัง สังกัด
โคกสูง
โคกสูงนะคะที่ได้ให้โอกาสพวกเราสสสได้เข้ามาเล่นใน MV เพลงนี้นะคะ
ขอให้เฮนนี่ปัง
ปังแน่นอนค่ะเพราะว่ามีพวกเรา เรียน
ความหมันนะ
ความมันคือบ่มีผู้ใดทอคือแบบบ่ต้องแบบมาคิดอีหยังแม่นเพราะว่ามันหมันผู้ใดบ่มันนี่คัดออกค่ะวันนี้มันเหลืออยู่ซ้ำ
รู้สึกว่าได้ออกภาษา
เหลือน้องเฟรนคนเดียว
เหลือเพียงคนเดียว
เหลือ
กำลังซึมซับจากเฟซอะ
บอแม่เฟซซึมซับจากพี่นุ่น
เอา
อ๋อพี่นุ่นซึมซับจากพี่สมสรุปใครซึมซับจากใคร
จากอีแม็ก
น้องเพชรมาจากค่ายไหน
ค่ะหนูก็พวกหนูนะคะก็มาจากค่ายเต็มตามิวสิกนะคะ แล้วก็ฝาก
เต็มตา
ฝากติดตามด้วยนะ
เต็มตามิวสิกก็ขอขอบคุณค่ายเต็มตามิวสิกนะครับ ที่ส่งสสสมาร่วมแสดงMV ของน้องน้ำนะจับซื้อมาเลย
ค่ะก็อย่าแซวพวกเราเลยนะคะเพราะเราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
มันรออะไร
นาราพัฒน์น้องน้ำ
น่ารัก